สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปที่สองของเรื่องสั้นหรือนิยายเสียงนะคะ ยังอยู่ในชุดของเรื่องสั้นว่านสี่ทิศนะคะ วันนี้ขอเสนอในตอนที่ชื่อว่าเฟลิกซ์ ไอ้ครึ่งพัน เฟลิกซ์นี่เป็นเพื่อนร่วมงานของดิฉันเอง เป็นเพื่อนร่วมงานที่โรงพยาบาล ออมบดปาเร่นะคะ ออมบดปาเร่เป็นโรงพยาบาลที่จริงๆแล้วไม่ได้อยู่โดยตรงในปารีส แต่ว่าเป็นเมืองที่เราเรียกกันว่าเมืองบูโรน บูโรนเนี่ยเป็นเขตที่เราเรียกว่า เอ่อ เก้าสิบสอง นะคะ เป็นเขตที่ปารีสจะเป็นเขต เจ็ดสิบห้า และรอบปารีสเรียกว่าปริมณฑล มันก็จะคล้ายๆกับกรุงเทพ แล้วก็เป็น เอ่อ เมืองนนทนบุรีอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะคะ บูโรนเนี่ยเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่า เอ่อ ค่อนข้างที่จะบงชิกบงชอง คือเป็นอะไรที่เป็นผู้ดีมีเงินมีฐานะนะคะ แต่ที่น่าแปลกก็คือว่าที่ชื่อบูโรนเนี่ยมีบัว บัวหรือเป็นสวนสาธารณะเป็นป่า สวนป่าขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าบัวเดอบูโรน ที่นั่นมีทั้งสวนที่เป็นที่พักผ่อน เป็นทั้งสวนที่คนรวยดารานักแสดงจะมาเดินอะไรกันแล้วก็มีส่วนที่เป็นที่เราเรียกว่าเป็น เอ่อ สถานที่ของพวกผีขนุนนะคะ ตกกลางคืนจะมีพวกมีถนนสายเกย์ถนนสายกระเทย ถน- ถนนทุกสายไปที่บูโรนเพื่อเรื่องทางเพศทางนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลอัมบูร์ปาเร่ที่ดิฉันไปฝึกงานทั้งสองครั้งทั้งปีเก้าหนึ่งทั้งปีเก้าสี่เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลเนี่ยเดินไปไม่ถึงห้านาทีก็จะถึงบัวเดอบูโลน ซึ่งเป็นชานเมืองปารีสนะคะ แต่ถือว่าเป็นชานเมืองปารีสที่มีแต่คนร่ำรวย มีพวก เอ่อ show business พวกดารา อลินเดอลอง อะไรนั้นก็อยู่แถวๆนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันไปทำงานที่นั่นก็ได้เอ็กซเรย์ดาราดังพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยในทีวีอยู่หลายครั้ง ทีนี้เรากลับมาที่เฟลิกซ์นะคะ เฟลิกซ์เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงาน เขาเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ แต่เป็นฝรั่งเศสผิวดำ ฝรั่งเศสเนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง หนึ่งเราเรียกว่า continent คือฝรั่งเศสที่อยู่ใน ใน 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 ในยุโรปตรงนั้น กับมีฝรั่งเศสที่เราเรียกว่า เอ่อ outre-mer เป็นฝรั่งเศสที่เคยเป็นโคโลนีฝรั่งเศสส่วนมากจะเป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะที่เคยเป็น เอ่อ ของฝรั่งเศส แล้วตอนนี้ก็กลายเป็น เป็นแคว้นหนึ่งของฝรั่งเศส ก็จะมีพวกมาร์ตินิก พวกอะไรหลายๆอย่าง พวกนี้จะเป็นคนผิวดำ แต่ไม่ใช่ดำแบบแอฟริกัน แต่เป็นดำแบบไหนไม่รู้นะคะ ดำแบบไอเฟลิก คือพวก outre-mer เนี่ยจะเป็นพวกที่ อืม มีชีวิตมีความสุข คนพวกนี้มักจะเข้ามาอยู่ที่กอนจินองเนี่ยโดยเป็น เป็นเจ้าพนักงานทางราชการ เพราะงานราชการมันค่อนข้างจะเช้าชามเย็นชามอย่างที่เราบอกกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีชาว ฝรั่งเศสโพ้นทะเลอย่างเฟลิกซ์เนี่ย ก็มาทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเยอะเป็น เอ่อ เป็นหมอเป็นเวรเปรเป็นเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็จะใช้ชีวิตแบบ ชิลๆมากคือไม่รีบร้อนในการทำงานนะคะ เฟลิกซ์เป็นชายผิวดำที่ต้อง ต้องบอกว่าหน้าตาดี รูปร่างสันทัดนะคะ มีความมั่นคง มีความคล่องแคล่ว แล้วก็เป็นอะไรที่โอ้ยจีบหญิงหญิงตรึมหญิงตรึมนะคะ โดยเฉพาะตามความเห็นของเพื่อนเพื่อนร่วมงานเพศหญิง หลายๆคนในนั้นก็น่าจะเป็นคู่นอนเป็นอะไรของฟิลิกกันมาแล้วหลายราย เราต้องยอมรับว่าพวกฝรั่งเขาง่ายๆกันเรื่องนี้เลิกงานแล้วไปจุ้งอาจิ้งกัน เป็นแค่เป็นสวรรค์ชั่วข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่คิดอะไรมาก เฟลิกก็น่าจะมี มีอะไรพวกนี้อยู่เยอะอยู่ เฟลิกเป็นผู้ชายที่แต่งงานแล้วเขาว่ากันว่าฐานะแท้จริงของเฟลิกคือเป็นหัวหน้าเผ่าเกลียมัวนะคะ ปกติเฟลิกเนี่ยก็จะใส่แหวนแต่งงาน เอ่อ อยู่ที่นิ้ว ทีนี้เนี่ยนะคะ คนถ้าเป็นคนผิวดำเวลาใส่แหวนแต่งงาน แม้จะถอดออกเราก็จะมองเห็นเพราะมันจะมีรอยนะคะ แม้ว่าเฟลิกจะหน้าตาดี แต่ค่อนข้างจะขี้เกียจ คือเราถ้าจะพูดแบบว่าเอ้ยเพื่อนกันเว้ยซีกันเรียนก็จะบอกว่าไม่ค่อยจะขยันขันแข็งนักนะคะ เฟลิกเนี่ยทำงานไปบ่นไปว่าโอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อยสายตัวแทบขาดอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ ดิฉันอยากจะบอกว่าไอ้เฟลิกมึง มึงจะไม่เหนื่อยได้ยังไงวะ วันวันหนึ่งไอ้เฟลิกเนี่ยนะคะ บ่นเหนื่อยแต่ไม่ค่อยได้ทำเคสเพราะอะไร วันๆมันเล่นเอาล่อเอาเถิดจากคนไข้ เห็นคนไข้มาทางนี้มันหลบไปทางนั้น เห็นใบ เอ่อสั่งถ่ายอยู่ทางนี้ มันทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น มัน มันเหนื่อยกับการวิ่งหลบวิ่งเอาล่อเอาเถิดนะคะ เขาเรียกว่าจริงๆแล้วภาษาไทยจริงๆจะเรียกว่าเจ้าล่อเอาเถิดกับคนไข้ หลบไปหลบมาหลบนู่นหลบนี่หลบจนหมดเวลาทำงานเหนื่อยค่ะ ดิฉันเคยบอกไอ้เฟลิกซ์ในหลายครั้งว่าไอ้ที่มึงวิ่งหลบไปหลบมาเนี่ยนะ มันเหนื่อยยิ่งกว่ามึงทำงานอีกนะ มึงทำงานไปเรื่อยๆ มึงไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอก แต่มึงวิ่งหลบนี่เหนื่อยชิบหายเลยอะ สู้ทำงานให้คุ้มค่าที่รัฐบาลจ้างมันจะดีกว่าไหมนะคะ ไอ้เฟลิกซ์มันก็จะบอกว่า เธอรู้ไหมเป๊ป ดิฉันจะถูกเรียกว่าเป๊ป เป๊ปเนี่ยเป็นชื่อที่ใช้ลงในเทคนิคในการที่เราถ่ายเอ็กซเรย์ แล้วเราจะลงข้อมูลในทั้งหลายเพื่อที่จะได้สืบรู้ได้ว่าใครเป็นคนถ่ายทุกคนจะมีชื่อย่อของดิฉันก็คือ เอ่อ P E P หรือ P E P ในภาษาฝรั่งเศสก็จะอ่านว่าเป๊ป ทุกคนก็จะเรียกดิฉันว่าเป๊ปอย่างเงี้ยนะคะ เธอรู้ไหมเป๊ปเนี่ย จริงๆเนี่ยฉันไม่ได้ขี้เกียจอย่างนี้นะ แต่ในโพ้นทะเลนู้นที่ฉันเกิดและเติบโตมาเนี่ยนะ อากาศมันร้อนมาก ร้อนจนเส้นเอ็นของฉันเนี่ยมันยืด การทำงานมันก็เลยหย่อนยาน ไม่ใช่ความผิดฉันนะ แต่เป็นเพราะว่าฉันถือกำเนิดจากในถิ่นร้อน เส้นเอ็นมันเลยยืดมาแต่กำเนิด ดูความกระล่อนของมันสิคะ ไอ้นี่มันต้องบอกเลยว่า ไอ้ห้าร้อย ไอ้ครึ่งพันจริงๆค่ะ ดิฉันก็เลยบอกหัวหน้าเฟลิกซ์ หนาวที่ผ่านมาเนี่ยไอชิบหายติดลบไปสิบองศานะเว้ย เอ็นที่มันยืดของมึงมันน่าจะหดหดได้แล้วนะ ยังไม่หดอีกเลยนะคะ แต่เฟลิกซ์เนี่ย แม้จะขี้เกียจยังไงนะคะ ดิฉันมองว่ามันมีพอมีน้ำใจอยู่บ้าง ไม่ถึงกับแห้งแล้งเป็นสักทีเดียวนัก อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคน ถึงจะเป็นคนฝรั่งเศสแต่เขาเป็นผิวดำ ก็จะถูกเหยียดเล็กๆจากฝรั่งเศสผิวขาวนะคะ ฝรั่งเศสผิวขาวเป็นหยวกบางคนเนี่ย หัวใจดำยิ่งกว่าหลังมือไอ้เฟลิกซ์อีกนะ หลายคนที่ปล่อยให้ดิฉันทำงานคนเดียว แอบหัวเราะกันที่ดิฉันต้องวุ่นวายอยู่คนเดียว ไม่มีใครเข้ามาช่วย ทุกครั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ เฟลิกซ์จะโผล่หัวมาเสมอ โผล่หัวมาแล้วก็จะด่าดิฉันว่า มึงจะไปรับเคสนี้มาทำไมวะ ลำบากกูต้องมาช่วยมึง เราเป็นอย่างนี้กันทั้งสองคนจริงค่ะ อันนี้เป็นการแปลพูดแบบภาษาไทย คือบางทีมันมีเคสที่มันหนัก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 มาก พวกเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะไม่ยอมทำ มักจะยัดเยียดให้ดิฉันทำ พอดิฉันรับปุ๊บงานมันเยอะจริงๆค่ะ ไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยจนเฟลิกซ์ทนไม่ไหว ก็จะต้องเข้ามาช่วย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็เป็นควายตัวหนึ่งในระบบของฝรั่งเศส เวลาเขาเห็นควายอีกตัวแต่เป็นควายไทยนะคะ เห็นควายไทยอย่างดิฉันไถนาหนัก ไถแปรไถดะอยู่คนเดียว เฟลิกซ์ยังเป็นคนที่มีแก่ใจมาช่วยบ้าง โดยเฉพาะเวลาที่เจอคนไข้ที่มันตัวใหญ่ตัวยักษ์ บางคนคนไข้มันคือมันใหญ่มากนะคะ เฟลิกซ์ยังขันอาสาเข้ามาช่วยแบกอยู่เสมอ แบกไปก็ด่าไป แบกไปก็ด่าตายว่าเมื่อไหร่มึงจะ get ว่าอีเป๊ป วันนี้เขาแกล้งมึงอยู่ มึงควรจะ get บ้าง เพราะทองมึงไม่ get แล้วกูเดือดร้อนทุกที นี่คือสิ่งที่ดิฉันกับเฟลิกซ์เนี่ยมีร่วมกันนะคะ แต่นอกจากจะ ขี้เกียจแล้วเลี่ยงงานยังมี ยังมีข้อเสีย ที่เป็นดิฉันมองว่าเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากก็คือ ไอ้นี่มันเจ้าชู้ถึงขั้นโคตรเจ้าชู้ก็ได้ค่ะแต่จริงๆเป็นคนเจ้าชู้ที่ น่าตลกคือมันเป็นหัวหน้าเผ่าเกลียมัวแต่เจ้าชู้ชิบหายเผลอเมียไม่ได้กูต้องเจ้าชู้ทันทีทั้งๆที่กลัวใจแทบจะขาดนะคะเฟลิกซ์นี่เจ้าชู้ระดับแนวหน้าทีเดียว ไอ้นี่ถ้ามันมีโอกาสถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่เคยละเว้นโอกาสนะคะเลื้อยได้ก็เลื้อยเลี้ยวได้ก็เลี้ยวแตะสักนิดเอาสักหน่อยแทะเล็มทางสายตาทางถ้อยคำทางอะไรสารพัดมุมปากยักยิ้มไอ้นี่มันไปหน้าด้านๆมากแบบ คือเจ้าชู้แบบสีข้างถลอกปอกเปิดนะคะ ไปหน้าเป็นเหมือนเหมือนปลากระดี ที่แบบมันมีแต่โคลนตม บัวมันแล้งน้ำแล้วแต่เอกดีอย่างเฟลิกเนี่ยมันยังเถือกไถไปได้เนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งในความสามารถในการหน้าด้านในการจีบผู้หญิงของมันทั้งที่มีเมียแล้วแล้วกลัวเมียใจจะขาดนะคะ ความที่ไอ้เฟลิกเนี่ยมันเจ้าชู้ตัวดิฉันเองก็ไม่ย่อยเป็นสายใยพันไม้เลื้อยนะคะ ดิฉันเป็นประเภทตำลึงค้างคานกูจะเลื้อยไปเรื่อย กับเฟลิกเพื่อนรักก็เลยมีสนธิสัญญาแลกเปลี่ยนคนไข้ข้ามแดนกัน นั่นก็คือว่าถ้าดิฉันได้คนไข้สวยๆแจ่มๆนุ่งน้อยห่มน้อยมาโอ้โห อกตึงนมตั้ง ตูดแดนว่างั้นเถอะก็จะเรียกเฟลิกมารับมารับคนไข้นี้ไปแต่ถ้าเป็นหนุ่มเนื้อแน่นหล่ออุ้ยตาสีฟ้าล่ำบึกนะเฟลิกถ้าได้มาก็จะมาส่งให้ฉันเราสองคนก็จะประสานงานกันอย่างนี้นะคะแลกคนไข้กันถ้าเป็นคนไข้สาวสวยเฟลิกเอาไปถ้าเป็นหนุ่มหล่อดิฉันตอนนั้น เรียกตัวเองว่าอีจันเปงอีจันเปงก็จะขอสุรชัยสามชาติซะเองเออจัดเองเลยนะคะ แต่บางทีไอ้เฟลิกเนี่ย ในทุกที่จะมีปีศาจกระเทยเฒ่านะคะไอ้ปีศาจแบกนาดเนี่ยปกติเขาจะอยู่ห้องสี่และถ่ายเอ่อเอ็กซเรย์เฉพาะ เอ่อช่วงปอดทำ chest X-ray นะคะ แต่ แบกนาดเนี่ยจะรับงานที่ถ่ายเขาเรียกว่าเป็นโพสต์ เอ่อ ไอ วี พี คือการถ่ายไตการถ่ายไตสุดท้ายที่สุดแล้วฉีดยากินน้ำอะไรเข้าไปแล้วจะต้องมีการถ่ายในระหว่างที่คนไข้เนี่ยนะคะ ยืนฉี่เราจะตั้งตรงแล้วก็คนไข้เนี่ยจะต้องคือถอดกางเกงแล้วก็ใส่กระเป๋าที่จะต้องยืนฉี่แล้วเราต้องถ่ายภาพในขณะที่คนไข้ฉี่เคสนี้เฟลิกซ์จะชอบมากแต่ถ้าเป็นคนไข้ผู้หญิงเอาไม่ใช่เฟลิกซ์แบกนาดแบกนาดจะชอบมากถ้าเป็นคนไข้ผู้หญิง หรือผู้ชายแก่ไอ้แบกหนักก็จะมาเรียกดิฉัน หรือเรียกไอ้เฟลิกไปทำแทน แต่ถ้าเป็นคนไข้หนุ่มๆแล้วก็อีแบกหนักเนี่ยไม่เคยปล่อย ไม่เคยปล่อยให้ถึงมืออียานเลยค่ะ แบกหนักเนี่ยจริงๆแล้วดูเหมือนเป็นหนุ่มที่ อะไรที่ดูเป็นหนุ่มแต่ จริงๆแล้วเขามีลูกมีเมียนะแต่จริงๆเป็นปีศาจกระเทยเฒ่า ในส่วนของดิฉันเนี่ยถ้าเกิดเป็นเคสอะไรแบบนี้ก็จะรับทำงานให้เหมือนกันคือเราสามคนมีสนธิสัญญาอะไรอย่างเงี้ย ร่วมกันนะคะ การถ่ายเอ็กซเรย์เนี่ยนะคะมันยังมีเทคนิคการถ่ายแบบเรียกว่าเรท อาร์ เป็นความถ่ายการถ่ายเอ็กซเรย์ที่ต้องการ ที่คนไข้จริงๆแล้วต้องเปลื้องผ้ามากๆเลยนะคะ ไม่ให้เหลือร่องรอยของเสื้อผ้าเพราะถ้าเราใช้เทคนิคดีๆเนี่ย ขนาดเป็นผ้าคัตตอนมันก็ยังเห็นรอยยับรอยอะไรแล้วเมื่อหมอสั่ง เรื่องเอ่อเรียกว่า รายละเอียดขั้นสูงเนี่ยต้องถอดต้องแก้โอ้โห ถ้าเป็นผู้หญิงไอ้เฟลิกก็รับเละนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายหนุ่มๆอีแบกนาดแม่งแย่งกูไปทุกทีดิฉันได้มาแต่ละทีมีแต่ไอ้พวกไอ้แก่ เรียกว่ามีแต่ พวกไอ้แก่จริงๆ ไอ้เฟลิกเนี่ย ประเภทที่ถ้าเป็นคนไข้ สาวๆโอ้โหคนไข้ไม่ต้องทำอะไรไอ้เฟลิกรับเปลื้องผ้าให้รับนู่นรับนี่รับทำให้แต่ถ้าเป็นคนไข้แก่ๆนะโอ้ยมันตลาดตวาดเอาตวาดเอาจนดิฉันเองต้องไปดูแลคนไข้แทนนะคะ ถ้าวันไหน ไม่มีอะไรสนุกสนานนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมาเย้าแหย่หาผู้หญิงไม่มีคนไข้ จะทำที่จะทำให้เราได้แทะเล็มอะไรอย่างนี้ได้ไอเฟลิกมันก็เล่นเพื่อนค่ะไอเวนนี่เล่นเพื่อนนะคะคืออยู่ว่างๆไม่มีอะไรก็จีบเพื่อนลุ้นเพื่อนเผื่อจะลุ้นนะคะ จริงๆนะใครจะไปลุ้นกับไอเฟลิกไหวแหวนแต่งงานของมันใหญ่มากนะคะ ขนาดถอดไปแล้วก็ยังเห็นรอย ไอ้เฟลิกเนี่ยนะคะดิฉันด่ามันไปหลายรอบแล้วเวลามันมา ลุ้นมาตะแง้วตะแง้วมาขอเอ้ยเลิกงานแล้วไปดื่มกันไหมไปอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ฉันก็บอกว่ามึงมึงเกรงใจแหวนมึงมั่งนะมึงเกรงใจแหวนแต่งงานมึงนะเฟลิก วันรุ่งขึ้นมาอีกละมาถึงปุ๊บเนี่ยโชว์มือเลยแหวนไม่มีแล้วนะเว้ยถอดแหวนแล้ววันนี้เลิกงานแล้วเราไปดูดกันหรือเปล่าไปดื่มกันไหมเอ้ยเพื่อนเราไปดื่มกันฉันก็เลยบอกว่ามึงดูบ้างเถอะมึงถอดแหวนแล้วเนี่ยนะแต่รอยขาวไอ้รอยแหวนมึงยังอยู่นี่กูรับไม่ได้จริงๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันไม่กล้าตัดรอนไอ้เฟลิกซ์เพราะตรงที่ว่ายังไงมันก็มีน้ำใจเป็นเพื่อนกัน ถ้ามันงอนคือตัดรอนด่ามันหนักๆเนี่ยมันอาจจะยอมช่วยทำงาน ดิฉันก็จะซวย ถ้ามันไม่มาคอยช่วยยกคนไข้มาคอยดูแลอะไรบ้าง เราก็ต้องทำงานคนเดียวนะคะ พยายามรักษาน้ำใจไอ้เฟลิกซ์ไว้บ้าง พอตอบไปว่า เอ้ย แหวนไม่มีก็จริง แต่รอยมันยังอยู่นะ เออ ฉันทำใจไม่ได้หรอก อย่างงู้นงี้ อยากไปนะ อยากออกเดทกับเธอมากเลย แต่เมื่อ โอ้โห รอยแหวนเนี่ยมัน มันบาดลึก มันกินใจมากนะคะ ไอ้เฟลิกซ์พอฟังอย่างนั้นปุ๊บ มันก็รู้ว่าอีนี่เลี่ยงและเรียกแล้ว มันก็โหฟัดโหเหวี่ยงไป วันวันหนึ่งก็คอยดักหน้าดักหลังเมื่อไหร่ดิฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นั่นพอไปถึงที่ทำงานมันจะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะไปเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบว่าที่มีอะไรรับลมคมในนะคะ เข้าไปถึงก็ก็ถอดถอดถอดกัน เหลือแต่กางเกงในยกทรงแล้วก็ใส่เสื้อทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด ดิฉันมักจะ รีบไปเปลี่ยนก่อน หรือไม่ก็รอไปที่หลังที่ทุกคนเปลี่ยนเสร็จแล้ว เพราะว่าไปประเจิดประเจ้อตรงนั้นก็ไม่ไหว ไอเฟลิกซ์นี่ก็จะคอยดักหน้าดักหลังดักหน้าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรสารพัดจนเพื่อนคนอื่นต้องมาช่วยกันนะคะ มันพยายามที่จะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมกับดิฉันให้ได้นะ เฟลิกซ์นี่มันพยายามมากจริงๆ มันไม่เคยย่อท้อเลยนะคะ มันคงจะเป็น ประเภทลูกประดู่เก่าหรือเปล่า คือวันวันหนึ่งร้องเพลงแต่ว่าวันไหนวันดีควักจำปีออกมาดู วันไหนวันสวยควักเอากล้วยออกมาดู คือวันวันหนึ่งมันจะมันจะโชว์จำปีมันอย่างเดียวเนี่ย จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เลิกงานแล้ว เราก็ยังอยู่ในห้องยังเก็บยังอะไรอย่างนี้อยู่เตรียม งานไว้สำหรับเวรบ่าย เฟลิกซ์มันก็ชวนดิฉันไป drink กับมันอีก ในว่ามันเลี้ยงไม่อั้นนะคะ แล้วเพื่อนร่วมงานก็ยังอยู่กันเต็มเลย พอไอ้เฟลิกซ์มันชวนขึ้นมาเนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่ว่าไอ้เฟลิกซ์เนี่ยมันจ้องจะงาบอีนี่มานานแล้วเนี่ยนะคะ ไม่มีใครคิดจะช่วยดิฉันเลย มีแต่คนหัวเราะพอไอ้เฟลิกซ์เปิดปุ๊บไอ้ทุกคนก็แบบตบตามนะคะ ทุกคนหัวเราะไม่มีใครที่จะมาช่วยบอกเฮ้ยเฟลิกซ์มึงมีเมียแล้วอย่างนี้นะคะ แต่ละคนจะบอกว่าเป๊ปเธออายุก็แก่ปูนนี้แล้วนะ ของน่ะของเธอน่ะต้องลองใช้ซะหน่อย เดี๋ยวมันเสียของนะเว้ย ของทำไมใช้เนี่ยนะ พอมันหมดอายุไปเสียดายว่างั้นเถอะนะคะ ตัวไอ้เฟลิกซ์เองเนี่ยก็มานั่งพี่ร่ำลำพันว่าเอ้ยนะของถ้าไม่ใช้นะเธอมันจะชำรุดเปล่าๆเสียของเสียดายของอย่างน้อยก่อนที่มันจะหมดอายุมาลองกับฉันหน่อยไหม ดูมันถึงขนาดนั้นนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยเราอยู่กันเต็มห้อง อ่านผลเอ็กซเรย์ ไอ้ฟิลิกมันก็อัดขึ้นมาอีก ตัดสินใจหรือยังจ๊ะเธอจะใช้งานของวันไหนระวังจะถึงวันหมดอายุนะจ๊ะ แทนที่เพื่อนฝรั่งคนอื่นจะช่วยดิฉันนะคะทุกคนหัวเราะกันลั่นเฮกันท้องคัดท้องแข็งไม่เว้นแม้กระทั่งหมอรังสีนะคะที่กำลังอ่านผลฟิล์มอยู่ดิฉันโมโหมากอายก็อายเพราะมันทุกคนรู้ว่าไอ้นี่มันจ้องจะงาบอีอีคนไทยอีควายไทยไถนาดีเนี่ย ทุกคนก็เฮกันหมดแล้วไอ้ที่ทำงานอยู่ไอ้หมงไอ้หมอที่กำลัง พิมพ์ผลอยู่เนี่ยก็ไม่ทำงานและหันมาจ้องมองนะคะไอ้ฟิลิกก็ป้อมาเอ้ยป้อมาใกล้ป้อมาใกล้ ป้อมาตลอดแล้วทุกคนก็เฮกันหัวเราะกันดูว่าดิฉันจะหาทางออกยังไงเพราะดิฉันเนี่ยหาทางออกมา ได้ดีตลอดนะคะวันนั้นดิฉันไม่ไหวมันสุดทนมันรำคาญมันสุดๆจริงๆค่ะตัดสินใจว่าวันนั้นเนี่ยนะคะ เป็นยังไงก็เป็นกันวะเอาไงก็เอากันนะมึงลุกกูขนาดนี้ กูไม่ยอมเด็ดขาดกูก็หญิงไทยใจกล้านะเว้ยปากก็แกว่งมือก็ไกว ดิฉันปีนขึ้นไปบน มันเป็นคอนเป็นคอนโซลปกตินี่นะคะในห้องอ่านผลฟิล์มเนี่ยพอฟิล์มออกมามันจะมีมันจะมีเคาน์เตอร์แล้วก็จะมีไอ้ตู้ส่องส่องไฟให้เสียบฟิล์มแล้วก็นั่งนะดิฉันปีนขึ้นไปยืนบนนั้นเลยนะปีนขึ้นไปบนโต๊ะอ่านผลฟิล์มเอ็กซเรย์ยืนจังก้าแล้วก็เรียกว่าคือจังก้าและอ้าขาคือไม่ได้ยืนหนีบไม่ได้ยืนหนีบหอยนะคะอ้าหอยเต็มที่แล้วก็ชี้นิ้วจิ้มไปที่ เนินสวรรค์ <laughs> ที่สูงเนินของตัวเองนะคะดิฉันชี้นิ้วจิ้มไปที่สูงเนินของตัวเอง แล้วก็ บอกมันว่า มึงไอ้ห้าร้อยไอ้ครึ่งพัน ไอ้เนี่ยนะคะของกูนะเว้ยไม่ใช่หอยแมงภู่มันจะได้เน่ากันง่ายๆ ปรากฏว่าฮากันครืนไอ้ฟีนิกซ์เองก็ฮากันขี้แตกขี้แตกแล้วทุกคนก็ขำกลิ้งวันนั้นดิฉันชนะนะคะหอยรอดตัวมาได้ไม่มีใครได้อ้าหอยแต่ไม่รู้ว่าข้าวต้มมัดโดนอ้าหรือเปล่าแต่หอยกู ไม่มีใครได้อ้าค่ะ